มันจะมีผู้บ่าวอยู่ผู้หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Lest นั่นเองนะครับผมก็เป็นรองแชมป์ของ เอส ดับเบิลยู ซี แต่ว่าปีนี้ Lest เล่นได้สนุกมากเลยนะครับ แล้วก็เขาเอาเจ้าตัวแฮกเกอร์ไฟมาเล่นในเกมด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะเอาลองมาเล่นดูบ้างว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในรีวิวนี้กันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าเนี่ยครับ Lest ก็คือได้รองแชมป์นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังคงทิ้งสไตล์และลีลาการเล่นที่น่าจดจำเอาไว้ให้พวกเราเห็นกันอยู่เช่นเดิมนะครับ เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็เดี๋ยวอันแรกก่อนก็นี่เจ้าตัวแฮกเกอร์ไฟนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่รีวิวกันนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆกดคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เราจะมีปุ่ม View Product ด้านข้างนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะกดซื้อผลิตภัณฑ์ของ Summoners War ได้ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมเอาใส่อ่าเอาใส่ตะกร้ากันนะผมได้คอมมิชชั่นด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการซื้อเลยนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาอยู่กันที่รีวิวของเจ้าตัว Trix หรือว่าเอ่อ แฮคเกอร์ไฟ นั่นเองนะครับ ก็เป็น Monster Level สี่สิบ นะครับ เอช พี ค่อนข้างสวยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูของจริงที่ผมปั้นกัน แล้วก็เอามาเล่นใน World Arena กันนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมทำให้มันแบบพยายามทำให้แท่งแทงนะ เอช พี เยอะๆไปเลยนะครับ ก็นี่ครับณ เลเวล สี่สิบ นะ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็เป็นตัวที่สาย support ที่ เอช พี ต้นค่อนข้างเยอะเลยนะ สวยทีเดียวนะครับ Attack หกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ Attack ก็มาตรฐานด้วยนะ โดน stat ดีนะครับ Defense เจ็ดร้อยสิบสี่ สวยอยู่นะครับ Speed ก็พื้นๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีความแปลกคือเวลา Awake ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันได้ Resist แถมมานะครับ ก็น่าสนใจก็คือแบบว่าไม่ต้องทำ Resist เท่าไหร่ แล้ว Accuracy เนี่ยผมทำค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าแบบการโจมตีมันมีค่อนข้างจะหลายฮิตแล้วก็พอจะลุ้นในหลาย ๆ จังหวะได้นะครับ แล้วก็เอาไปเพิ่มตรง Artifact แทนประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของ Trix กันนะครับผมก็นี่นะครับตัว Leader Skill ใช้งานได้ใน World Arena อย่างดีเลยนะครับ นั่นก็คือการเพิ่ม Defense สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ทีเด็ดคือนี่นะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นตัวลบที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากเลย เพราะว่ามันมีท่า Passive ที่ชื่อว่า Malware นะครับ ก็มีโอกาสในการโจมตีแต่ละฮิตของเจ้าตัว Trix เนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในการลบ buff ของศัตรูออกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ อ่าก็สามารถที่จะในทุกฮิตก็มีการมีโอกาสในการลบ buff หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ในทุกๆ ครั้งนะถ้าศัตรูเนี่ยนะครับเข้า turn นะครับอ่า gain turn ถ้าเกิดว่าศัตรูได้ turn เนี่ยก็จะเป็นการลด เอช พี ลง สามเปอร์เซ็นต์ด้วยตามจำนวน debuff ที่ศัตรูได้รับนะครับ แต่ว่า เอช พี ที่ลดอันนี้น่าจะไม่ถึงตายมั้งนะ ก็คือแบบว่าถ้า เอช พี แบบใกล้เข้าใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็จะแบบว่าเหลืออยู่เป็นขีดสุดท้ายก่อนตายนะครับ อ่าแล้วก็ท่านี้เป็นท่าที่ใช้ combo กับเจ้าตัว passive อ่า passive skill นี้คือท่าไวรัสนั่นเองนะครับ เป็นการโจมตี สี่ ครั้งเลยนะครับผมแล้วในแก่ในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ ติด debuff ดังต่อไปนี้ สอง turn นะครับ ก็มีโอกาสงานติดทั้งเกราะแตกนะครับ slow แล้วก็ติด debuff ปีกแดงได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่า อัพ skill เต็มนะครับ cooldown ของท่านนี้อยู่ที่ สาม turn นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เนี่ยเพิ่ม activation rate เข้ามาในแต่ละฮิตนี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็มีโอกาสทั้งนี่ลบ buff ได้ได้ถึง สี่ ฮิตนะครับอ่าฮิตละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่าแล้วก็นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการที่จะทำให้ติด debuff ใน สาม อันนี้ค่อนข้างมีผลเยอะด้วยนะ เกราะแตกกับเจ้าตัว slow เนี่ยมีผลกับเกมเยอะมากทีเดียวเลยนะครับ เจ้าตัวปีกแดงก็มีผลเยอะด้วยนะ แบบไอ้เผื่อตัวไหนที่มันจะใส่ buff ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้แบบ buff ใส่เข้ามาไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะใช้กับบางตัวที่แบบมีเอฟเฟกต์การล้างไม่ได้นะนะครับอ่าสแกนนะครับท่านี้โจมตีศัตรูนะครับแล้วทำให้ติด branding effect หรือว่าตาประทับนั่นเองนะฮะสอง turn ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อัพเต็ม activation rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ท่านี้เป็นท่าเอาไว้แบบเอ้ยยิง branding ใส่เข้าไปเล่นกับตัวในทีมที่มีเปิดเกราะแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้แบบทำ damage ได้ค่อนข้างชะงักงันเลยนะครับ เอาไว้เสร็จแล้วได้ res ยี่สิบห้านะครับตัวนี้ก็เออก็ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นโบนัสแล้วกันเพราะว่าตัวนี้มันแบบมันยืนในเกมได้ยาวๆอยู่แล้วด้วยนะครับตัวเนี้ย เอช พี ค่อนข้างสวยทำ rune ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็คือทำให้ตัวของ Trix เองเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะแบบเอ้ยทำ เอช พี งามๆได้เลยนะครับก็ตัว Artifact เนี่ยสามารถทำได้สองฝั่งขวาเนี่ยผมใส่ Accuracy skill สาม สอง เลยนะอ่าสาม สองนี้จะเป็นตัวค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับแล้วก็การโจมตี multi hit ก็ใช้ใน skill สี่ก็ได้นะครับอ่าก็อาจทำให้แรงตาม Artifact ได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูทีมที่เล่นกันนะครับทีมที่เล่นกันนี่ก็พยายามแบบว่าอ่าลองนู่นลองนี่เยอะเห็นเห็นเห็นไหมฮะแต้มไหลบลุด <laughs> อันนี้แปลว่ามีการลองมาแล้วจริงๆนะอ่ามีการทดสอบมาแล้วจริงๆนะครับก็มีการเอาเจ้าตัว Trix มาเล่นนะครับในหลายๆเกมเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นแบบไหนกันนะครับ อ่านี่ผมก็ลองเอามาเล่นดูนะครับกับทีมอ่าพื้นบ้านนะครับผมใช้สามธาตุหลักนะครับ เนี่ยก็เนี่ยใช้โอลิเวอร์อะไรอย่างนี้นะคือในทีมเนี่ยก็จะเน้น mechanics ของอ่าเจ้าตัว Trix เนี่ยเจ้าตัว Trix ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ลบใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันสามารถที่จะลด attack bar ได้ด้วยนะแล้วผมก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเลสในการที่แบบเอ้ยถ้าเกิดว่าศัตรูติด slow แล้วเนี่ยแล้วแบบสามารถลด attack bar ศัตรูได้ด้วยอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบได้ผลชะงักงันนะครับอันนี้แบบออกแบบ second turn นะออกออกทีหลังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีรีวิวของเจ้าตัวโพไซดอนเห็นไหมครับว่าเหนียวมากผมทำโพไซดอนมาใหม่ด้วยนะอ่าเพื่ออาจจะเอามาเล่นกับ Trix ด้วยเดี๋ยวจะให้ดูในวิดีโอต่อไปนะครับ อ่าจริงๆก็คือในเกมที่เลสเล่นเนี่ยก็จะเป็นจองนำเนาะอ่าหรือว่าเจ้าตัวแบบโดเคบิธาตุน้ำนะแต่อันนี้ผมแบบเอ้ยผมผมพยายามเอาเอาตัวที่มีเอฟเฟกต์ใกล้ๆกันแล้วลองลองแบบเอามาปรับปรับดูนะครับซึ่งโพไซดอนน้ำก็ถือว่าพอเล่นได้นะเดี๋ยวเราจะอาจจะมีการลองจองนำกันด้วยนะฮะเนี่ยก็จะมีทั้งอ่าเนี่ยครับผมอ่า silence อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมว่าเวลาที่เข้า turn ศัตรูเสร็จใช่ไหมศัตรูก็จะเสียเลือดไปในปริมาณหนึ่งใช่ไหมครับเห็นไหมเมื่อกี้เสียไป สี่พันสองร้อย นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรทีเดียวนะนะครับเนี่ยก็ออกทีหลัง Trix เนี่ยก็แบบเป็นตัวลบที่ดีได้ด้วยใช่ไหมทำเกราะแตก slow ได้แล้วถ้าเกิดในทีมเนี่ยมีตัวที่มีความสามารถในการลด attack bar ฝั่งศัตรูได้ด้วยเนี่ยก็ถือก็ถือว่า เด็ดมากทีเดียวเลยนะครับอ่าใช้งานได้ด้วยนะ นี่ครับก็เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับเนี่ยก็พยายามแบบเอ้ยลองหลายๆแบบอ่าใส่เจ้าตัว อ่า ทริกส์เข้ามาในหลายรูปแบบนะครับ ไหนซิอ่าก็เล่นกับเจ้าตัว อ่าโทโมเอะก็ได้นะครับอ่าหรือว่าเจ้าตัวเนี้ยแหละอ่าเจ้าตัว องค์เมียวธาตุอ่าธาตุไฟเนี่ยนะครับใช้ได้นะเห็นไหม นี่ครับก็ ลบก่อนปึ้งอ่าลบไม่ได้นะครับขยาย debuff ออกเลยนะฮะก็ทำให้ศัตรูติด slow อ่าเป็นแบบเป็นโรคภัย <laughs> เป็นแบบยังไงนะกระจายโรคภัยให้ศัตรูนะครับศัตรูก็จะแบบเอ้ยเบื่อจริงๆเลยติดนู่นติดนี่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็ยิงสแกนใส่ไปด้วยก็แบบตัวไหนที่แบบว่า เอช พี เยอะๆอย่างงี้ใช่ไหมก็จะเป็นตัวที่แบบสามารถที่จะลด เอช พี ในปริมาณที่เยอะได้ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วการที่แบบ พลิกมาพร้อมกับเจ้าตัวจูโน่เนี่ยจูโน่เองก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเอาไว้แย่งเพื่อที่จะไม่ให้เขา เอา เอ่อคล้ายๆกับว่าเอาเจ้าตัวนี้มา draft เพื่อสู้กับเรานะเพราะว่าถ้าเกิดจูโน่ไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะลำบากมากนะสำหรับสำหรับทริกส์นะครับเนี่ยครับก็กระจาย debuff ไปเรื่อยๆนะครับลด attack bar slow เรื่อยๆอ่ะยิง เอส สอง เห็นไหมฮะ slow โอ้โห มีนี่ด้วยนะมีทั้ง slow มีทั้ง suppress อ่ามีครบทุกเอฟเฟกเลยนะฮะอันนี้นะ เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหนียวพอพอสมควรนะฮะก็อ่าโทโมเอะเราไปเรียบร้อยแล้วนะ โทโมเอะเราจากลาไปที่เรียบร้อยนะฮะแต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสามตัวนี้จะไหวไหมนะตอนแรกดูทรงเหมือนจะไม่ไหวนะครับแต่เล่นไปเล่นมาเอ้ยมันไหวเฉยเลยนะเนี่ยครับฝั่งศัตรูก็ปุ๊บอ่าเอาปีกมาแล้วแต่ว่าด้วยความที่ติด suppress เนาะอ่าตอนนี้ก็เขาก็เสี่ยงนะครับในยิงท่าสองมาเห็นไหมลบ buff อ่าสบายเลยทีเดียวนะครับ slow ด้วย skill สองของแฮกเกอร์เนี่ยแรงอยู่นะอ่าของแฮกเกอร์ไฟเนี่ยแรงนะครับถ้าเมาอ่าเจ้าท่าแบบไวรัสใช่ไหมอ่าทำให้แบบ ทำการโจมตีเป็น multi-hit ก็ได้อ่ะลบ buff ที่จำเป็นออกไปก็ได้นะครับเนี่ยยิงไปปุ๊บอ่าถ้าเกิดว่าติด branding ก็เพิ่ม damage ให้ให้ทีมได้ด้วยนะถือถือว่าดีนะครับ เนี่ยก็ค่อยๆอ่าปันๆตีๆเข้าไปไวรัสตุ้มเนี่ยเห็นไหมฮะค่อนข้างสวยทีเดียวแล้วก็เจ้าตัวที่เป็นแบบเอ่อ debuff ที่ block buff เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันอีกนิดนึงด้วยนะนะครับ เนี่ยอันนี้เล่นกับโควาซี่ดูบ้างนะก็เนี่ยก็คืออ่าด้วย mechanic ที่เลสเขาเขาเขาจะเล่นใช่ไหมก็คือเขาจะมีโครงสร้างของการที่แบบว่าเออถ้าเกิดว่าทีมศัตรูเนี่ยไม่มีปีกปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วแบบว่าโดนใส่ slow เสร็จแล้วเนี่ยฝั่งเรามีความสามารถในการแบบเอ้ยเพิ่ม attack bar ทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow แล้วดีอ่า attack bar ไถลงไปเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยออก turn ยากอย่างงี้ใช่ไหมครับก็จะวนได้สนุกเลยทีเดียวนะครับเนี่ยไวรัสนะปึ้งนะครับเนี่ยติดเจ้าตัว buff ปีกแดงด้วยนะครับ debuff ปีกแดงก็ เอาไว้กันหลายตัวได้เหมือนกันนะอ่าอย่างเช่นแบบนกแก้วน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าตัวไหนที่แบบว่าจะใส่แบบ buff ปีกอ่า buff สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ suppress นะครับต่อเลยแล้วก็เนี่ยลบปึ้งเข้าไปนะครับ ก็ตัวเอ่อก็ทำให้ติด debuff ต่างๆ เยอะมากขึ้น แล้วเวลาที่แบบติด debuff ปีกแดงอย่างเงี้ยฝั่งศัตรูก็คือแบบใส่ปีกเอ่อใส่ buff สำคัญไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะเป็นการตัดจังหวะ พวกเอ่อเจ้าตัวนี้ก็ลำบากนะครับ อย่างเช่นพวกตัวโทเทมอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ buff ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็คือสำคัญที่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าให้เทียบตามลำดับของ debuff ที่ใส่เข้าไปได้นะ ผมว่าการใส่ slow เนี่ยส่งผลเยอะมากอยู่พอสมควรเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะแบบเกือบจะหนึ่งต่อสี่ละนะครับก็ใส่เล่นโทโมเอะมาด้วย เดี๋ยวจะแอบเอา rune โทโมเอะให้ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ใน วิดีโอนี้แวบๆนะ แล้วก็เดี๋ยวในวิดีโอวิดีโอถัดไปก็จะมีเรื่องของตำแหน่งให้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ buff เติมเข้าไปฟึบอ่าเข้า turn นะครับ เนี่ยเล็งเข้าไปตึ๊บๆเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ ทำการแบบอ่าเก็บศัตรูไปได้นะเนี่ยเหลือโชว์อย่างเดียวละพอเราเล่นธาตุน้ำมาเยอะฝั่งตรงข้ามเราเราจะเจอกับโชว์ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าโชว์ก็เป็นความหวังหนึ่งแล้วก็เนี่ยเห็นไหมพอติด slow อย่างเงี้ย Attack Bar ของโชว์เนี่ยจะขึ้นช้ามากนะ เนี่ยแล้วก็โยนไปโยนมาปล่อยไวรัสมาเพิ่ม debuff เข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ เอามาชนต่อด้วยนะนี่ตึ้งตีเข้ามาแล้วก็นี่ครับสแกนยิงเข้าไปปั่น ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีจูโน่นี่ผมบอกได้เลยว่าเล่นยากมากนะ เจ้าตัวเจ้าตัวแฮกเกอร์ไฟเนี่ยนะครับ เนี่ยปึ๊บอ่าค่อยๆละเลียดละเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมก็เป็นตัวลบตัวหนึ่งที่ดีนะอ่าเป็นตัวลบตัวหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวแฮกเกอร์หรือ Trix นะครับผมหรือว่าเนี่ยตัวอักษรเป็น เจ็ด อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะ ผมอ่านว่า Trix ก็ก็แล้วกันนะครับ เป็นตัวที่ stat ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวลบที่ดีด้วยโจมตีเป็น multi hit สามารถใช้ Artifact Boost Damage ได้ แล้วก็ทำเกราะแตกได้อีกด้วย เกราะแตกให้พอมี branding ในตัวเองอีกต่างหากนะครับ ถือว่าดีมากทีเดียว Leader Skill สามารถใช้ในการเพิ่ม Defense ให้ทีมได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้เพื่อนลองเล่นกันนะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมีแฮกเกอร์แสงนะ สามารถไปดูในลิงก์ของการแข่งขันได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้ใช้กับแฮกเกอร์แสงแล้วเจ๋งมากเลสทำให้ดูแล้วเพื่อนๆลองดูได้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวโพไซดอนน้ำนั่นเอง เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย